สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เจอกันยามบ่ายๆเนาะนะคะค่ะ วันนี้น้ำมีมีดนะคะสี่ครูบาอาจารย์เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิม นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกันนะคะ ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ มีครบเลยนะคะ อาจารย์ที่ดังๆทั้งนั้นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ที่มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านมาสายเดียวกัน แล้วก็ท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันด้วยนะคะนะคะ อันนี้น้ำจะให้ดูกริดนะคะ กริดเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นกริดเนาะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาคนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็น แหมนี่คือเป็นออกทองทองหน่อยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงตรงรัดกันนี่ก็จะเป็นเป็นเงินเก่าเนาะนะคะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลค่ะ ไม้มงคลเนาะนะคะ ทำออกมาแบบสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะ สำหรับพกพาเนาะไม่ว่า ท่านหญิงท่านชายนะคะ พกพาติดตัวไปไหนมาไหนป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ หรือหรือเราว่าเราขับรถไปธุระนะคะ ทุกท่านอาจจะเดินทางไกลนะคะนะคะ เราป้องกันไว้เนาะนะคะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นทางหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เราป้องกันภัยไว้นะคะนะคะ เอาใส่กระเป๋า ถ้าเป็นท่านชายก็ใส่กระเป๋าคาดหน้าอกนะคะ ถ้าเป็นท่านหญิงก็ใส่กระเป๋าตังเนาะใส่กระเป๋าตรงที่เราตะพายโทรศัพท์ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังนะคะ นี่ค่ะเป็นเสมาใบโพโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรอยจานแล้วก็กระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เล็กๆน่ารักนะคะสำหรับพกพานะคะ นะคะสำหรับพกพาเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยต่างๆนะคะ เพราะว่าพุทธคุณของหลวงพ่อท่าน มีพุทธคุณปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยกัน คนโดนของมนต์ดำหรือว่าลมลมเพลมพัดนะคะ ทุกท่านนะคะ หรือว่าวิญญาณเร่ร่อนเนาะบางครั้งเราอาจจะเดินทาง บางครั้ง เราบูชาไปติดบ้านไว้นะคะ ทุกท่านบางครั้งก็ อาจจะมีเด็กนะคะ อาจจะมีเด็กเนาะกระจองงอแงหรือเลี้ยงยากหาสาเหตุไม่เจอนะคะ ทุกท่าน เราบูชามีดหลวงพ่อท่านไปเลยไปปกปักรักษาป้องกันภัยเนาะ ที่อะไรเข้ามากวนเขาจะได้คุ้มครองรักสมรักษาลูกหลานเรานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อเดิมอีกเล่มนึงนะคะ นะคะ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เฉพาะใบก็ห้านิ้วกว่านะคะนะคะ นะคะตอนนี้เขาก็จะเอาเจาะแล้วก็เอาอันนี้ปิดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หวายเขาก็สั่งทำใหม่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำบูชามาเขาก็จะ ทำหวายรัดขึ้นมาใหม่ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ทุกท่านปกติก็จะมีอันนี้รัดนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะรัดขึ้นมาเองหลังๆนะคะ แต่ก่อนก็จะเจาะแบบนี้นะคะ เจาะแล้วก็อัดเอานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนเนาะนะคะ ช่างสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านลายน่องสิงนะคะ นะคะลองเลือดก็ใช้สิวสวรรค์ค่อยซ้อค่อยตอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะกระหนกดอกไม้สวยงามมากๆค่ะสันมีดหนานะคะ มีดเล่มนี้ผ่านการแบบเอ่อเก็บเนาะเขา นี่คือเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านที่อยู่บนหิ้งเนาะ นะคะ อยู่บนหิ้งอาจจะร้อนอาจจะร้อนอาจจะชื้นเวลาฝนตกนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนเขาก็จะเก็บ ใส่เอ่อไว้บนหิ้งตลอดเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ บ้านก็จะเป็นหลังคาสังกะสีเป็นหญ้าแฝกอย่างนั้นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะสำหรับพกพาเนาะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ว่าหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะ หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกัน หลวงพ่อโอดนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ ท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ เป็น ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็นสายเดียวกันนะคะ ทุกท่านค่ะ ที่ทำมีดขึ้นมานะคะ ทำวัตถุมงคลขึ้นมาเนาะนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆ ให้ป้องกัน ภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะแกะออกมาด้วยมือเนาะนะคะ โดยใช้ค่อยใช้สิ่วสวรรค์ค่อยเซาะนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ งานฝีมือนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นปู่ท้าวเทพสุวรรณเนาะนะคะ มาชมทั้งในกันนะคะนะคะในก็แห้งค่ะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยท่านนะคะ สันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะ ข้างก็เก่าเดิมๆค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะหน้าเมตตามหานิยมนะคะนะคะ มีคนเคารพเกรงขานมีอำนาจนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หรือว่าทำมาทำมาค้าขาย หรือว่าเป็นหัวหน้าคนเป็นอยู่ในองค์กรนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นหน้าเกี้ยวหน้าเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บูชาไปติดบ้านหรือว่าไปติดร้านค้าร้านขาย หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งท่านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีทั้งสี่ครูบาอาจารย์เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีทั้งหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลเนาะนะคะ ค่ะแห้งแกร่งค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบรอยเล็บจิกเนาะนะคะ เล็บจิกความหงายเป็นเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นร่องเลือดนะคะ สันมีดหนามากเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ฝังเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนาคเงินทองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะรอยเล็บจิกแล้วก็เป็นเปลวเพลิงเนาะนะคะ เป็นมีดเป็นใบใบเป็นเลดนะคะ ทุกท่านใบเป็นเลดค่ะนะคะ เหล็กไม่เป็นสนิมนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ เป็นเหล็กเหล็กที่เอ่อที่ไม่เป็นสนิมนะคะ เป็นข้ามคลากอย่างนี้นะคะคือเก่าเก็บนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อกันนะคะ ทุกท่านนะคะหลวงพ่อกันนะคะ อันนี้หลวงพ่อกันเป็นลูกศิษย์เป็นศิษย์เอกเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อเดิมท่านเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกันเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกันก็เป็น ลูกศิษย์ที่ทำมีดหรือว่า ไปทำแบบเวลาหลวงพ่อเดิมท่านไปทำวัดที่ไหนหรือว่าไปทำวัตถุมงคลที่ไหนหลวงจะมีหลวงพ่อกันตลอดนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดก็จะเป็นลายเดียวนะคะ มีดก็จะเป็นลายเดียวที่ช่างเดียวกันที่ ทำมีดให้หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นช่างฉิมช่างสอนเนาะนะคะ เป็นช่างฉิมช่างสอนนะคะ ทุกท่านนะคะทำมีดก็จะมีลายเดียวแบบของหลวงพ่อเดิมเลยนะคะนะคะ อันนี้ก็จะหวายถักเอานะคะ ทุกท่านนะคะสมัยก่อนเขาใช้หวายเนาะนะคะ นี่ค่ะ แต่ละเล่มก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกท่านแล้วแต่ช่างที่วัดนะคะ ช่างที่เอ่อ ที่คนที่ทำที่วัดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้แห้งเก่านะคะนะคะ นะคะเก่าแห้งนะคะ หวายก็เก่าเดิมๆเนาะนะคะนี่ค่ะ เป็นลายน้องสิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นลายน้องสิงนะคะ นี่ค่ะสันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสันมีดก็จะหนาเป็นลายน้องสิงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่องเลือดนะคะร่องเลือดนะคะ สามร่องนะคะ ทุกท่านแล้วก็เป็นกระดูกงูนะคะ นี่ค่ะกระดูกงูแล้วก็กระหนกดอกไม้นะคะ ลงกระทะพระคาถาอาคมไว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกันนะคะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าพุทธคุณนี่เหมือนกันกับอาจารย์เขาเลยนะคะ หลวงพ่อกันนี่ค่ะ เพราะว่าพุทธคุณ พวกคาถาวิชาคาถาอาคมหรือว่าการทำมีดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เหมือนหลวงพ่อเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะแล้วความศักดิ์สิทธิ์ความมีพุทธคุณของ หลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อกันนี่ค่ะ เท่าเทียมกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านเก่งมากๆนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแบบอาจารย์ท่านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วย เหล็กอะไรนะคะ เหล็กอลูมิเนียมหรือเปล่าเนี่ยค่ะนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ เล่มนี้นะคะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ มีดสำหรับพกพาบูชาไปติดบ้านติดรถติดตัวไว้นะคะนะคะ ไปไหนมาไหนเนาะป้องกันภัยต่างๆ ทุกวันนี้แบบไม่รู้ว่า มีสงครามนะคะ ทุกท่านนะคะ มีสงครามแล้วก็ อยู่ยากมากนะคะ ทุกท่านแล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำท่วมมั่งสงครามมั่งเนาะนะคะ ป้องกันภัยต่างๆไว้นะคะ ทุกท่านมีวัตถุมงคลนะคะ เอาติดบ้านติดตัวไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ เราไม่รู้ว่า ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกท่าน นะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ